สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ นะ เอาเกจิระดับ นะสุดยอด นะครับของประเทศไทยเรา ก็คือ หลวงปู่โต๊ะนะ คือรุ่นเนี้ยมันไม่ทันหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกก็จริง นะแต่ว่าเป็นพระที่มีพิธี การปลุกเสกที่ใหญ่ นะรวมเกจิอาจารย์ได้หลาย ท่านนะที่ดังแห่งยุคนั้นเลย นะครับแล้วก็มี สมเด็จพระเทพเนี่ยเสด็จมาเป็นประธานในการปลุกเสกด้วยนะ จากข้อมูลนะครับถูกผิดยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดู นะแล้วก็มีพระญาณสังวรเนี่ยนะครับ เป็นประธานสงฆ์ในการจัดสร้างนะครับ นะและมีพระสงฆ์เนี่ยนะครับที่มาปลุกเสกเนี่ยหกสิบเอ็ดรูป นะนี่คือเรียกว่าเป็นพระที่เป็นรุ่นที่มีนะครับมี นะมี พิธีที่ใหญ่อะ มีพิธีที่ใหญ่และสำคัญสุดอีกอย่างคือมวลสารเนี่ยนะครับ เอาเถ้าอังคารนะครับของหลวงปู่โต๊ะแล้วก็ พระผงไอ้ผงเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยที่ท่านทำพระยุคปิดตารุ่นโน้นรุ่นนี้รุ่นดังๆอ่ะรุ่นมีราคาแพงๆในสมัยเนี้ยนะ เอามาไว้ในในพระชุดนี้ด้วยรุ่นนี้ด้วย นะครับฉะนั้นแล้วนี่นะโอ้โหเพื่อนเอ้ยต่อไปนะผมว่าหาไม่มีแล้ว หายาก หายากแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาเล่นหากันอยู่ที่เท่าไหร่นะ ยิ่งนานไปนานไปเนี่ยผมว่าเนี่ยนะ ยิ่งมีราคาสูงขึ้นเพราะอะไร หนึ่งรูปลักษณ์รูปแบบรูปพิมพ์ต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกับพวกรุ่นปลดหนี้รุ่นแรกๆของท่านน่ะนะ รุ่นปลดหนี้รุ่น อะไรของหลวงปู่โต๊ะรุ่นแช่น้ำมงน้ำมนต์อะไรของท่านน่ะนะครับเหมือนกันทำพิมพ์เดียวกันเลยวิธีการแบบว่าถอดพิมพ์ออกมาใกล้เคียงกัน และที่สำคัญคือมีการฝังตะกรุด เหมือนกันพิธีการอะไรต่างๆนะผมว่าเหมือนกันแต่ที่สำคัญสุดคือ หกสิบเอ็ดอาจารย์ หกสิบเอ็ดเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกนะ โดยเฉพาะนะครับผมยกตัวอย่างอย่างคนท่าน เกจิองค์หนึ่งก็คือท่านหลวงพ่อแพรนะวัดพิกุลทองหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่อดีวัดพระรูป โอ้หลวงพ่อหยอดยอดหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญอย่างเงี้ยหลวงพ่อเมียวัดเกินกับวัดโพกับเจ้าอย่างเงี้ยคืออยุธยาคือพวกเนี้ย คือเกจิยุคนั้นก็คือกลุ่มพระเถระพวกเนี้ยกลุ่มพระสงฆ์พวกเนี้ยกลุ่มเกจิอาจารย์เนี้ยดังมากผมจะบอกให้ยุคปีสามสิบกว่าๆเนี่ยยี่สิบกว่าสามสิบกว่าต้นๆนะ เวลามีการปลุกเสกพระเครื่องพิธีใหญ่ๆเนี่ยจะต้องมีเชิญนะครับมีนิมนต์หลวงพ่อเหล่านี้มาปลุกเสกมาเป็น ส่วนหนึ่งในการปลุกเสกพระเครื่อง ตลอดเลย นะตลอดเลย นะครับ คือพอย้อนยุคไปก่อนๆก็จะมีหลวงปู่โต๊ะนี่แหละโอ้โหหลวงพ่อปู่โต๊ะหลวงอะไรเนี่ยจะต้องได้รับนิมนต์มาปลุกเสกพระนะก่อนรุ่นพวกเนี้ยรุ่นของเกจิหลังพวกเนี้ย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวงการพระเครื่องเรา ฉะนั้นแล้วนะครับดูดีๆนะเวลาเพื่อนๆเจอกับ นะครับ รุ่นเนี้ยเพชรรุ่นชุดเพชรรุ่งโรจน์เนี่ยนะผมแนะนำมันก่อนผมก็เอารูปเหมือนท่านออกมาให้ดู เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ อันนี้คือปิดตาใช้แทนปิดตารุ่นเก่าได้เลยเพื่อนๆรุ่นที่หายากรุ่นที่มีราคาแพงนะเรามาใช้รุ่นนี้ดูนะนะ มีสองในกล่องหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยมีสององค์อ่ะมีตะกรุดทองคำตะกรุดเงิน นะครับ นะครับ นะ คือลักษณะพิมพ์เนี่ยโอ้โหเป็นพิมพ์อันองค์ใหญ่ก็คือพิมพ์จัมโบ้เนี่ยเขาลอกเลียนจากพิมพ์จัมโบ้ก็คือแบบถอดพิมพ์มาจากพิมพ์จัมโบ้องค์เล็กถอดพิมพ์มาจากพิมพ์ปิดตาปลดหนี้นะ โอ้โหเพื่อนเอ้ย นะอยากแนะนำอยากแนะนำที่พูดเนี่ยก็คืออยากแนะนำนะเป็นพระดีพิธีใหญ่และเกจิปลุกเสกนะและเจ้าพิธีที่มา เสด็จเป็นประธานก็คือสมเด็จพระเทพนะนี่คือกษัตริย์นะครับ นี่เชื้อราชวงศ์นะมาเป็นประธานในการจัดทำผมถึงบอกว่าต่อไปเนี่ยรุ่นนี้จะหายากที่ละจะหายากละ นะนี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนถ้าเจอรีบนิมนต์กลับวัดตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเล่นหากันราคายังไง นะครับ ผมก็โชคดีไงผมก็ได้เก็บมาสักอันเนี่ยไอ้ได้อันเดียวแล้วก็ได้รูปเหมือนท่านมาอันหนึ่ง ประมาณหาเช่าหาก็มีคนมาปล่อยข้าวก็เก็บได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ โอเคก่อนที่เราจะมา ดูรายละเอียดนะครับขององค์พระคือบางทีมันมีใน YouTube ช่องอื่นที่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นหรือคนอื่นๆเขาก็ทำกันอยู่แล้วในเรื่องดูรายละเอียดดูพิมพ์ผมแค่มาแนะนำเนี่ยที่ผมบอกว่าส่วนใหญ่เราก็จะมาเน้นกันในเรื่องการบอกว่า แนะนำกันดีกว่า นะ ว่าเอออะไรดีไม่ดีนะพูดถึงธรรมะมั่งพูดถึงเรื่อง การใช้ชีวิตมั่งนะครับ ส่วนการดูพระนะมันเป็นส่วนประกอบเพราะทุกคนก็มีคนทำอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรมากแค่ผมมาแนะนำว่าพระรุ่นนี้เป็นแบบนี้แบบนี้เผื่อท่านไปเจอก็นิมนต์ท่านกลับวัดท่านกลับบ้านท่าน นะครับ โอเคเรามาพูดกันต่อเรื่องการเก็บพระ ผมถึงบอกว่าถ้าเพื่อนมุ่งหวังแต่จากว่าโอ้จะได้ไปเอาของดีๆนะซื้อถูกได้ของขายแพงอย่างเงี้ย โอกาสท่านจะได้พระที่ไม่ดีหรือพระเก๊เนี่ยเก้าสิบเก้า เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะท่านได้จะได้ของแท้ของดีแค่ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาว่างั้นเถอะ ซื้อลอตเตอรี่อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่ง มีโอกาสมากกว่าที่ท่านจะได้พระพวกนี้ผมจะบอกให้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านหันมากลับเก็บพระที่มีพุทธคุณ นะเป็นพระยุคกลางๆนะ ยุคหลัง สองพันห้าร้อย ลงขึ้นมา หรือยุคกลางๆปี สองศูนย์สามศูนย์น่ะขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย และเป็นรุ่นแรก และเป็นรุ่นที่ท่านเกจิอาจารย์รุ่นท่านนั้นปลุกเสก ท่านได้พระดีแน่นอน ท่านได้พระดีแน่นอน นะครับมีโอกาสที่จะได้พระดี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านอยากจะได้แต่โอ้ยต้องหาสมเด็จต้องหาเกจิยุคก่อนๆยุคดังๆราคาแพงๆนะอย่างหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอย่างหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าอย่างอะไรก็ไม่รู้อะอะไรรุ่นก่อนๆนะหลวงพ่อคงวัดบางกาพร้อมอะไรอย่างเงี้ย รุ่นหลังก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ยโอกาสที่จะได้พระแท้น่ะ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ส่วนใหญ่เป็นพระเก๊ส่วนใหญ่เป็นพระปลอมเกลื่อนตลาดไปหมด ยิ่งสมเด็จวัดระฆังแล้วน่ะอย่าฝันนะเพื่อนขอถามเถอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านไปตามบ้านน่ะมีสิทธิ์ พระที่อยู่ในบ้านของคนที่มีอันจะกินยุคโบราณโบราณน่ะในกรุงเทพเราหรือว่าในพื้นที่ที่เขาเก็บพระเนี่ย พระอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าท่านไปมุ่งหาในไอ้บ้านที่เขาเป็นนะคนมีเงินสมัยโบราณโบราณหรือคนยุคโบราณโบราณเนี่ย นะครับโอกาสที่ท่านจะได้เนี่ยมีโอกาสนะผมจะบอกผมจะบอกดีกว่าท่านไปเดินหาตาม แผงพระต่างๆแต่ท่านไปได้แผงพระต่างๆท่านก็ต้องดูพระให้เป็นแล้วก็ต้องที่ผมบอกอะถ้ามุ่งในเรื่องของพุทธคุณมุ่งในเรื่องของ นะไม่ได้มุ่งพาณิชย์มากไปเนี่ยมุ่งพุทธคุณเนี่ยมีโอกาสได้พระดีกลับบ้านนะครับนะครับ ก็ลองดูนะครับลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ นะมันก็อยู่ที่การพิจารณาของเพื่อนๆแหละไม่ใช่ว่าเอ้ยผมพูดแล้วมันจะถูกหมด นะ ก็ลองพิจารณากันดูแต่ด้วยความเป็นห่วงแหละนะครับการซื้อผ้าออนไลน์การซื้อผ้าอะไรพวกนี้ นะผมคนหนึ่งอ่ะเคยประสบไงผมถึงบอกเพื่อนๆนะด้วยความคิดว่าเอ้ยเราก็ดูจากรูปดูจากที่เขามาลงขายเนี่ยมันใช่มันดูดีเหมือนจะเป็นของแท้ เพราะอะไรหนึ่งอ่ะเราก็ศึกษาไม่ดีพอสองเนี่ยเราประมาทนะเราโลภไง เราคิดว่าเราจะซื้อของถูกพันสองพันสามพันแล้วมาได้ของเป็นเอาไปขาย ก็คิดว่าคนที่เขาขายคงไม่รู้เรื่องแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก นะคนขายเขารู้ดีกว่าเราอีก นะครับ นะลองพิจารณาวิธีคิดของผมดูผมเคยเจอมาก่อนเนี่ยผมถึงมีประสบการณ์เนี่ยผมก็เลยมาเล่านะ ถ้าจะวัดดวงสู้วัดดวงไปหาพระตามบ้านดีกว่านะตามบ้านตามบ้านเพื่อนตาม บ้านญาติบ้านคนรู้จักหรือใครก็แล้วแต่เขาจะขายแล้วเหมาไปเลยวัดดวงพันสองพันสามพันห้าพันหมื่นหนึ่ง แต่ถ้าท่านดูเก่งดูแป๊บดูเลยองค์นี้มันมีอยู่สมมติมีร้อยองค์ดูสองสามองค์แล้วดูใช่ท่านก็มีโอกาสได้เงินกำไรแล้ว ท่านได้ของดีแล้ว หลักมันอยู่แค่ประมาณอย่างนี้ครับ แต่อย่างน้อยก็คือการเรียนรู้การรู้จักพระการศึกษาพระเนี่ยต้องศึกษาให้มันถ่องแท้ท่านต้องเรียนรู้ให้มันกระจ่างให้มันเข้าใจ นะแต่ถ้ามีกำลังที่ผมบอกมีเงินหลักแสนหลักล้านท่านไปเช่าพระแพงๆมาก่อนเช่ากับเซียนเนี่ยเขารับผิดชอบให้ท่านน่ะเอามาเป็นตัวครูเอามาเป็นตัวต้นแบบเอามาเป็นตัว เขาเรียกว่า เป็นองค์ครูให้เราแล้วเราก็ศึกษาให้มันถ่องแท้ดูตำหนิดูข้ออะไรพวกนี้ เมื่อท่านศึกษาข้อมูลที่ศึกษาอะไรเรียบร้อยแล้วดีแล้วเนี่ย ท่านก็อาจจะได้พระแท้ นะครับท่านก็อาจจะได้พระดี นะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ดูนะครับเนี่ยลักษณะของกล่องนะดูกล่องก่อน ดูกล่องของรุ่นของท่านเห็นไหม นี่คือกล่องเดิมนะผมก็แกะมาจากกล่องเดิมนะเห็นไหมครับนี่นี่นี่เห็นไหม อันนี้เนี่ยล้อมาจากพิมพ์จัมโบ้นะ อันนี้พิมพ์ปลดหนี้เห็นไหมเห็นไหม ผมก็ เห็นแล้วเออสวยดีนะเอามาทดแทนใช้ได้เนี่ยตะกรุดทองคำกับตะกรุดเงินนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย นี่คือสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนได้ศึกษาได้ดูได้รู้ เห็นไหมเพื่อนดูไหมครับเห็นไหมเห็นไหม โหหยิบมาแล้วก็ยังมือสั่นเลยอย่างเงี้ย นี่เนี่ยเอามาแทนได้เลยนะ แทนพิมพ์จัมโบ้แทนพิมพ์อะไรได้เลยนะเพื่อนๆนะ สวยสวย สวยมากเนี่ยสัมผัสก็ไม่อยากสัมผัสกลัวจะเก่า แต่ผมจะจะไปเลี่ยมอยู่ผมจะเอาไปใช้อยู่ผมชอบ ปิดตาลูกนี้สวยมาก นะ เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือพิมพ์กายภาพนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอนะเพื่อนต้องเก็บเลยนะ ผมว่าต่อไปน่าจะมีของเก๊ออกมาแน่นอนนะนะอันนี้ก็ ดูนะไม่ได้ค่อยได้แกะจากกล่องเลยเพื่อนดูดิ อันนี้พิมพ์ปลดหนี้เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยขนาดนี้ก็กำลังสวยนะเล็กๆกำลังใช้เลย นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ถ้าเจออย่างนี้รีบเก็บนะเพื่อนๆนะของดีจริงๆนี่ดีจริงๆดีจริงๆย้ำแล้วย้ำอีกนี่คือดีจริงๆนะ ปีสามห้าตัวนี้ก็ ปาเข้าไปจะสี่สิบปีแล้วนะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นของหายากแล้วเชื่อผม นะครับเจอแล้วให้เก็บเพื่อนเจอแล้วให้เก็บนิมนต์เลย ของดีจริงๆนะที่เอามาแนะนำเนี่ยคือไม่ใช่แบบว่าเอ้ยผม เอาข้อมูลที่เป็นเท็จมาให้ท่านนะนี่เป็นข้อมูลที่แท้จริงเพื่อนไป search ดูใน Google ได้เลยนะการสร้างแล้วก็ กรรมวิธีในการจัดสร้างเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเพื่อนๆสวัสดีครับ